<coughs> โอ้ฝนตกพี่น้องเลย ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกน้ำซิ่งครับผม อ่ะวันนี้เราก็มารับของครับนี่ครับพกผ้าห่มพกอะไรไปขายครับ อือแต่สำคัญว่ามาถึงแล้วฝนตกพี่น้อง ของก็น่าจะเยอะน่าจะเต็มรถพอสมควรครับวันนี้ ฝนตกครับที่นี่ดู ฝนตกครับ ตอนนี้ก็รอเขาจัดของให้อยู่นะครับ จัดของอยู่แล้วก็ขึ้นผมซื้อผ้าซื้อผ้าใบละ แล้วก็อะไรเนี่ยตะข่ายรัดครับ รัดของ เพราะใกล้จะปีใหม่แล้วครับก็จะซื้อของไปแจกลูกค้าด้วยครับ อ่าของ สัมมนาคุณครับ แจกลูกค้าด้วยไปขายด้วยครับของก็น่าจะเยอะพอสมควรครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปที่บ่อนะวันนี้ มารับพงผมเสื้อผงเสื้อผ้าครับไปจัดปีใหม่ ตอนนี้ก็รออ่าที่ร้านเขา จัดของอยู่ครับ เพราะของนี่ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะพี่น้อง แต่ประเด็นว่าติดปัญหาฝนตกครับพี่น้อง อู้รถก็เยอะวุ่นวายมากครับดู รถก็มาส่งของส่งอะไรครับ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นี่ยังไม่หมดนะครับของอะ นี่ครับเราซื้อผ้าใบเลยครับ แม่งลืมเอาผ้าใบมาเซ็งเลยไม่รู้ว่าฝนจะตกครับ กำพี่น้องกำ ต้องเอาตะขอไว้อย่างนี้นะ เอาไว้เกาะ ไม่รู้เหลืออะไรอีกครับ เดี๋ยวรอครับ ฮ่าโอ้ยโอ้โหเละก็เละบาดนี่ เปียกหมดแล้วครับผมเนี่ยเปียก โทรถามเจ๊ก่อนว่าเหลืออะไรอีกไหมนี่ จะได้คลุมผ้าแล้วก็ จะได้คลุมผ้าแล้วก็รัดครับ เละตุ้มเป๊ะ หรอ เหลืออะไรอีกไหมนี่ ที่เดิมนี่ เยอะไหม เอ็งอยู่ตรงไหนอะตอนนั้นอะตอนเนี้ย เออเออเออ แสดงยังไม่ได้คุมผ้า เออเออแค่นี้แหละ รถติด เราจ่ายตังค์ก่อนครับทุกคน จ่ายเงิน ไม่รู้กี่บาท
បើកទ្វាររួចធ្វើម៉េចទៅ សជាប់ គាត់ឲ្យបើកទ្វារ
หกพันสามร้อย ลดสิบบาท
หกพันสาม ลดสิบบาท <laughs> ซื้อของเยอะครับ นี่ครับรายการนี่แหละวันนี้ครับหกพันสาม ร้อย สิบบาท ซื้อไปขายครับแล้วก็ เอาไปแจกลูกค้าด้วยนะ ต้อนรับปีใหม่ครับ สมนาคุณครับนี่เห็นไหมเต็มรถพี่น้องงานนี้บอกเลยสุดจัดประดัดปอกอะ นี่รอขอของ ความมาจากไหนนี่ นี่ผมก็จะมารับประจำนะครับมาสองครั้งแล้วร้านนี้
គាត់បើកទ្វារបានធ្វើម៉េចទៅ เออគាត់ណាចុះណា
ขอบคุณครับ เรา มายังจะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ไม่ไม่คุมผ้าเสร็จแล้วฝนหยุดตกซะเนาะ โคตรเครื่องอ่ะจริงๆ ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยการ์ตูนเนี่ยฮะ ป้าย รอเจมาครับ ร้อนฝนตกด้วยดูเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วครับ นี่แหละชีวิตพ่อค้าครับต้องมาหาเลาะซื้อของไปขายครับช่วงปีใหม่นี่จะขายดีมากนะครับทุกคน บอกเลยครับ นี่ก็เละตุ้มเป๊ะหมดเลย นี่ครับจะมีพวกหมอนข้างผ้าห่ม หมอน นี่ครับมีก็มีผ้าห่มหมอนพวกนี้แหละ ที่เราจะซื้อไปขายครับแล้วก็ไปแจกลูกค้าที่อ่า ลูกค้าดีเด่นครับ ที่บ้านเรานะ <laughs> ลูกค้าดีเด่นมาท่าน รอบที่แล้วก็ซื้อไปแล้วครับหมดครับแป๊บเดียวเองวันเดียวครับ ผมเพิ่งมารับเมื่อวานก่อนเองนะ เมื่อวานก่อนผมก็มารับแป๊บเดียวครับขายวันเดียวหมดเลยครับหกสิบกว่าผืน ร้อนก็ร้อนครับ ร้อนด้วยอบอ้าวด้วยฝนตกด้วยวื้อเปียกเฉอะแฉะไปหมด โอ้ดูเขาแบกครับ สุดจัดเลย อื้อ อื้อมาส่งแล้วครับ มาส่งแล้ว ไว้งั้นแหละเรา ส่งของครับ ว่าไงแหละเต็มรถพอดีอะไม่รู้เราก็ไม่ได้ใส่คอกมาครับ
อันนี้
มีอีกไหม
หมดแล้วคุมได้เลย
ถึงว่าตอนตอนกลับไปถึงบ้านเรานะฝน
รถซิ่งถนนเปะเละมาก
อือ แม่วันหลังแม่อย่ามาอีกเหรอคะ
มาสิ
ก็ของถูก
อืม ตลาดปราสาทอะ เลยโรงพยาบาลอะ โรงพยาบาลอยู่ตรงเนี้ย
ครบไหมล่ะของขึ้นครบไหม
ครบ สิบห้าอันแล้วก็อันนั้นอันนึงแล้วก็อันนั้นแค่นั้นเอง อะไรแล้วก็ไม่ได้เอาอีกใช่ไหมล่ะ
สิบห้ายี่สิบแล้วก็นั้น
อืม
ไม่อยู่เนี่ยครบไหมล่ะ
เอกอยู่นี่ครบนะ
เมื่อกี้พ่อโดนอะไรอ่ะโอ้ เมื่อกี้พ่อบอกโอ้ย
เราขึ้นได้ไหมแฉะไหมตรงนี้
แฉะใครยังไม่ว่าแฉะ
ให้เอ็กถอยหลัง
แฉะถ้าอย่ารถติดแน่ รถติดรถแล้วเน
หนูบอกเขาว่าเดินออกี่มาแม่น่ะตรงไฟที่กำลังพริบๆอยู่นะ
ย
เขาก็มาส่ง
ทำไมก็ไม่ไม่ตรง
ให้ทิปเข้าไปยี่สิบบาทค่ามาส่ง
คนเดียวใช่ไหม
อืมมาคนเดียว เขายกเขาจัดเรียงเอาอะไรคุมมาอย่างดี
เนี่ยนะ
มัดก่อนแล้วก็คุม แล้วก็แต่ เลย
เค้กกิ๊บไปดูที่ร้านร้านนั้นร้อยแปดสิบเอง
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ที่ร้านอะ ร้านที่เขาซื้อผ้าห่มอะ
แล้วมีเชือกกันนั้นให้พร้อมเรียบร้อย ใหญ่กว่านี้อีกอันนี้
ใหญ่กว่านี้ด้วย
เราเดินไปข้างหน้าก่อน ไปดูนู่น
ดูเลย
ติดข้าวติดเพื่อเผื่อได้ซื้อฝากยายปลา
อืม เอ็ก จบไลฟ์นะจะไปดูอันนี้